แบบคิดไว้เลยก็ได้นะคะ เดินไปด้วยกัน แน่นอนว่ามีด้วยกันดี มีกันอยู่อ่ะ มันดีกว่าอยู่คนเดียวอยู่แล้ว แล้วชาลอตก็จะมี ไฮดี้อแมนดาอแมนดาเจนเซ่นพี่ตอสไวโอเลต ทุกคนนะ อยู่ตรงนี้เหมือนกัน จะอยู่ข้างๆไปเรื่อยๆนะ รักนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากก็อย่างที่รู้กันเราทุกคนน่าจะรู้จักพวกเราตั้งแต่ตอนมิสแกรนด์ภูเก็ต ก็คนนี้คนนี้ได้มงคนนี้ชวนมงไปแต่ว่าความผิดหวังมันก็ทำให้สู้ต่อเพราะว่าแบบหนึ่งคืออ่ะเรามีเพื่อนสองคนในกองแล้วถ้าเราไปอย่างน้อยเราก็ยังมีพวกเขาคอยอยู่ในกองคอยเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันตัดสินใจเลยว่าจะไปต่อยังไงก็ก็อยากไปจน มันเกินฝันไปหมดเลยทุกอย่าง เออเดี๋ยวมึงได้ร้องรอก่อน คนนี้น้ำตาไหลง่ายมากผู้กำกับบอกขอน้ำตาคืนได้เลยนะ อัดอึดไว้ก่อน ก็นั่นแหละก็ขอบคุณไฮดี้ที่คอยอยู่ข้างๆกันตั้งแต่โอ้โหก่อนประกวดจนประกวดจนตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดี หาเวลาออกมาเจอเพื่อนบ้างนะ อย่าอยู่แต่กับฟองดูได้ไหม
เข้าถ้ำเหรอ โทรโทรจอดจากถ้ำให้มันเยอะขึ้นนะ
แฟนๆเขาก็รออยู่ ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็จะคอยอยู่ข้างๆเมื่อไหร่ที่ท้อใจทุกข์ใจก็หันมาเจอได้เสมอ
ไม่ไม่ร้องเหรอ
กี่นาทีบอกมาบอสจะได้รอ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องแรงเลยเรามาแข่งกันไหมล่ะใครร้องก่อน
เลยคนเนี้ย
ใครร้องก่อนแพ้ปะล่ะ
โหไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสืบอะ
ห้าร้อย
ก็ คำถามคืออะไรนะคะ
ประทับใจอะไร ใช่เรื่องที่เราประทับใจสาว มันเป็น signature
แต่ก็มงใหญ่มาแล้ว
เออเอาสิ ควีนว่านะว่าไม่ได้
ตายไหมก็มงได้เหมือนกัน ก็ มันมีหลายเหตุการณ์มากๆจน จนเราคิดแค่เรื่องเรื่องเดียวไม่ออกด้วยซ้ำว่าแบบ สิ่งที่เราประทับใจเพื่อนคนนี้คืออะไร แต่ว่า อย่างแรกเลยอย่างเดียวเลย ที่รู้สึกว่าเราคบกับเพื่อนคนนี้ได้เพราะว่าเขาไม่เฟคเขาไม่ปลอมเขาไม่ตอแหลใส่เรา แรงมาก
กูนึกว่ามึงจะบอกว่าเพราะกูรู้ความลับมึงเยอะ
รู้เยอะเหมือนกัน
เลิกคบไม่ได้รู้ทุกอย่าง
ก็นั่นแหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เขาจริงใจกับเราจังเลยแล้วเขาไม่ได้จริงใจกับเราแค่คนเดียวเขาจริงใจกับเรายังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นกับทุกๆคน นี่คือความแบบอ่ะสิบห้าปีที่ทุกคนสามารถไว้ใจและเชื่อใจผู้หญิงคนนี้ได้เขาไม่มีความแบบว่า สองหน้านี่คือความความประทับใจของมา เรารู้สึกว่าเราคบกับเพื่อนคนนี้ได้ เพราะเขาจริงใจไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะดิ่งขนาดไหนเขาก็อยู่ข้างๆเรา คือมัน คือพูดถึงสมัยก่อนอ่ะมันก็จะเป็น feel ด้วยความที่ว่าเราเด็กๆเราก็มีต่างคนต่างมีความฝันต่างคนต่างมีคณะหรือมหาลัยที่อยากจะเข้า แต่สุดท้าย at the end of the day เหมือนเวลาสิ้นวันแล้วเวลาเรามีอะไรไม่สบายใจเราก็จะ เล่าสู่กันฟัง หรือแม้กระทั่งแบบวันหนึ่งที่เราสองคนไม่ได้มีเงินในบัญชีเลยอะไรเงี้ย สมมุติเรามีกันแค่แบบ หนึ่งพันบาท เราก็แบบแบ่งกันคนละครึ่งเราก็แบบว่าเออเดือนนี้มันหมดแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งนะ เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่อะไรเงี้ย เราก็แบบมีเงินแค่แบบคนละห้าร้อยในบัญชีสำหรับทั้งเดือนเราก็แบบเป็นบ่อย สมมติแบบเอ้ยชาลอต เดือนนี้แบบเงินหมดแล้วยืมหน่อยอ่ะเขามีห้าร้อยเขาก็ให้เรา ให้เราครึ่งหนึ่ง เวลาเดือนนี้เราแบบไม่มีเราเราก็ให้เขา คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ฝาก ฝากแบบ <laughs> เอ้าร้องไห้ เฮ้ยชาลอตแพ้แล้ว นั่นแหละก็คือมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คือเราเรา เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเพื่อนคนหนึ่งของคนอื่นเขาเป็นยังไงอะแต่นี่คือความสัมพันธ์ของ เพื่อนสำหรับเราสองคนเวลาเราไม่มีอะไรเขาพร้อมที่จะให้เราเวลาเขาไม่มีอะไรเราก็พร้อมที่จะหยิบยื่นให้เขา มันก็มีอยู่วันหนึ่งเหมือนกันที่วันนั้น ชาลอตเข้าโรงพยาบาล เราเราก็ไปหาเราก็ไปดูแลเพราะว่าทำงานหนักมาก แล้วเหมือนชาลอตก็พูดมาพูดมาประโยคนึงว่าเออถ้ามึงต้องการอะไรอ่ะ คือกูก็ยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยทั้งที่แบบตัวเองเข้าโรงพยาบาล ไม่ไม่ไม่ ก็นั่นแหละก็อยากจะแบบ ขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างชาลอตเพราะว่าอย่างที่เหมือนไฮดี้บอกว่านี่คือความฝันของเขา และนี่คือความฝันของเขาจริงๆเขาอยากจะเป็นนักแสดงเขาอยากจะแสดงซีรีส์เขาอยากจะแสดงหนังเขาอยากจะมีโอกาสร้องเพลง แล้วตอนนี้เขาก็ได้ทำทุกอย่างแล้วก็ <laughs> ไฮดี้ร้องไห้ทำไม ก็นั่นแหละก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ support ชาลอตเราอยากจะบอกกับทุกคนว่าผู้หญิงคนนี้ support ไปในอนาคตอะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเขาไม่มีความ fake จริงๆค่ะ ขอให้รักชาลอตแบบนี้ตลอดไปเหมือนที่มารักชาลอตนะคะ
ทิ้งบอมให้นี่ว่า ก็อย่างที่ทราบกันก็รู้จักกันมาสิบจะสิบหกปีแล้วถ้านับปีหน้านะคะก็ เยอะมากเรื่องราวต่างๆตั้งแต่มัธยมโอ้โหปะปะประถม
ประถมเพิ่มอนุบาล
เอออนุบาลยังไม่เจอกันจะเพิ่งเจอกันเร็วสิเออประถมก่อน ก็เจอกันประถมมัธยมผ่านกันมาเยอะมากในวันที่ชีวิตเราเป๋เนี่ย ก็มีมาริมา โทษที แหมดังมากรอบเนี้ย ในวันที่เราเป๋หรือเราจะหน้าม้าเนี่ย เราก็ยังมีมาอยู่แบบ ชชีวิตเราก็คือผ่านแบบว่าความเกือบจะทุกอย่าง ผ่านเรื่องราวเยอะแยะประสบการณ์ต่างๆมากมายทั้งดีไม่ดีย่ำแย่ก็คือจะมี เพื่อนคนหนึ่งก็คือมาริมาคือแทบจะอยู่อยู่แทบจะแบบทุกช่วงเวลาเลยถ้าอยู่ตอนเกิดได้ก็คงจะอยู่อะเนาะ ก็ขอบคุณที่ที่เป็นเพื่อนกันแบบ จริงใจที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยแล้วก็ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหนแม้ว่าเราจะนิสัยไม่ดียังไงบ้างจะโกรธจะงอนจะอะไรก็แล้วแต่ ว่าไม่เคยง้อนะ หายต้องหายเอง แล้วก็ไม่กล้างอนนานด้วย
ไม่รู้ว่าโกรธ
เออมันไม่มันเป็นคนซื่ออย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่าเพื่อนโกรธหรือเพื่อนรู้สึกอะไรอยู่ก็คือจะแบบเออไม่ง้อกูหายอีกก็ได้ แล้วก็ไปกินข้าวกันต่อก็ประมาณนี้ความสัมพันธ์ที่เป็นมากกว่าเพื่อนก็คือครอบครัวทุกวันนี้พ่อก็ถามเออมาริมาเป็นไงบ้างก็ไปถามลูกกันเนาะเป็นไงบ้าง แล้วก็ถามว่ามาริมาเป็นไงบ้างคือ ทางครอบครัวคือรับรู้ว่ามีคนคนนี้อยู่เหมือนเป็นพี่สาวด้วยความที่เราเองก็ไม่มีพี่สาวหรือว่าน้องสาวเลยก็จะมีมาจะเป็นทุกอย่างพี่สาวน้องสาวเป็นเด็กเป็นแม่เป็นป้าขี้บ่นเป็น ธนาคารเป็นทุกอย่างเลยจริงๆอย่างเรื่องที่บอกว่ายืมตังค์เนี่ยฝ่ายเนี่ยจะเป็นคนยืมบ่อยเพราะว่าขับรถแล้วแบบมึงน้ำมันหมดเลยยืมตังค์ดิ
ห้าร้อยสองร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
บางชอบเติมสามร้อยเดี๋ยวนี้เติมเท่าไหร่
เต็มถัง
เมื่อก่อนเติมสามร้อยนะคะ
ว้าว
ก็นั่นแหละขอบคุณมากๆคือเรื่องตังค์อย่างเงี้ยคือแบบคนนี้ช่วยได้ตลอดถึงแม้ว่าจะไม่มีก็ตามหรือวันไหนที่นางไม่มีเราก็จะ offer ให้คือแบบไม่เคยกลัวเลยต่อให้ไม่คืนเนี่ยก็ไม่โกรธก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ลืม
ไม่ไม่ได้ลืมไม่เคยลืมเรื่องตังค์
นางจดด้วยนะจ๊ะ
จดแต่ว่าด้วยความที่เป็นนางก็คือแบบคนในครอบครัวเอาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรก็ความน่ารักมีเยอะมากไว้ มีโอกาสเยอะกว่านี้จะพูดให้ยาวกว่านี้กูไม่เคยลืมกูคืนหมดแล้วค่ะ
แต่ส่วนมากอะ ก่อนไงส่วนมากไงส่วนมาก
เมื่อก่อนอาจจะนานหน่อยก็มึงไม่ทวงก็เลยไม่คืน
รอได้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  ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นโหมดทวงเงิน
ไม่ทวงอ่ะ แต่คืนหมดแล้วไม่มีไม่มีติดหนี้สินใครแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว
แต่พอพอจะมีสักสองร้อยไหมคะ
ค่าพะโล้วันนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวให้แป๊บนึงเดี๋ยวโหอย่างนี้เลยเหรอ
ค่านวดอ่ะค่านวดวันนั้นอ่ะวันที่เราไปด้วยกันอ่ะค่านวดอ่ะ
แรกของขวัญวันเกิดแล้วไปเถอะ
ป๊าป๊าขอตังค์หน่อย
กี้ยาวเป็นหางว่าวเลยนี่
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนคือทุกวันนี้คือบอกเลยว่าคือครอบครัวเดียวกันไม่รู้หรอกว่ามิสแกรนด์ปีก่อนๆหรือว่าเขาเป็นยังไงกันมาที่แบบว่าได้มงแล้วต่างคนต่างไปไหมหรือว่าจะยังเป็นเพื่อนกันยังอยู่ด้วยกันไหมแต่นี่คือมีเวลาว่างก็คือจะทักหาตลอดว่า ไปเที่ยวกันไหมไปแบบกินข้าวกันไหมใครว่างก็ไปใครไม่ว่างก็จะบังคับให้ไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ
ล่า ล่าสุดอยากไปต่างประเทศแต่ไม่ดูเงินในบัญชีเลย
ล่าสุดชวนกันไปต่างประเทศช่วงหยุดยาวแต่ว่าโอ้ ตอนแรกคุยกันอย่างดีญี่ปุ่นเกาหลีสักพักมึงแค่ชลบุรีก็ได้นะ
ไปใกล้ๆ
เอาใกล้ๆก็ได้
ช่วงนี้ไม่ได้ หยุดยาวเท่ากับสามวัน
ห้า หนึ่งถึงห้าบอสบอกแล้ว
หนึ่งถึงห้านะคะบอสค่ะหนึ่งถึงห้านะคะ โอเคแล้วทุกคนถ่ายรูปเก็บไว้
ก็นั่นแหละค่ะก็เป็นความน่ารักของ เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสอง นะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยที่แบบเอ็นดูครอบครัว เอ็ม จี ที ปีนี้นะคะแล้วก็ครอบครัวมิสแกรนด์ทั้งองค์กรเลยขอบคุณที่แบบ อยู่กับบอสนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาอาจจะไม่เข้าใจว่านางงามคืออะไรแต่วันนี้อยู่ด้วยกันแล้วก็อยากให้อยู่กันไปนานๆนะคะเข้ามาแล้วออกไม่ได้นะคะเพราะถ้าออกไปเนี่ยเดี๋ยวจะโดน
จะโดนแป๊ะ
เราจะปิดประตู
จะปิดประตูนะ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่ทุกคนน่ารักนะคะขอบคุณที่เพิ่งเข้ามารักกันแล้วขอบคุณที่รักกันนานแล้วขอบคุณคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือว่าคนที่ออกไปแล้วด้วยขอบคุณที่เคยสักสักครั้งหนึ่งในชีวิตเคยเข้ามาเป็นความทรงจำดีๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปพวกเราทุกคนมีเซอร์ไพรส์ให้ชาลอตด้วย ชาลอตอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ถ้าถ้าไม่ใช่ ซีสองร้อยนี่ร้องไห้นะ
เอาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพวกเรา
ไปไหมไปกันเรากลับบ้าน ดูดิ
หา
ไม่ใช่เราจะลุกไป standby ไงเพราะว่าเราเตรียมไว้ให้เขา
ร้องเพลงด้วยกัน
อย่างที่บอกคือไม่รู้จริงๆนะว่าวันนี้คือมีอะไรอ่ะ
ใครร้องได้ร้องด้วยกันนะคะ มีเนื้อเพลงปะ จันทร์ฉันคอยดู อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า ศุกร์เดือนเสาร์หรือว่าอาทิตย์ จะกี่เดือนหรือจะกี่ปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ ที่เราดู เฮ้ เออ ลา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 วันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะกี่ปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภา เดือนหลอก อ่า เมษาก็ร้อนรน มาก็ลงทนมิถุนาว่าง
วางนี่ขนาดเขียนเองนะเนี่ย
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะกี่ปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ ขอเสียงให้เจ้าของวันเกิดหน่อยได้ไหมคะ สวยไหมคะวันนี้สวยไหม
หมายถึงใครหมายถึงเขาหมายถึงเรา
อ้าวจบแล้วเหรอ
ใช่
จบกันไปง่าย
จริงๆเพลงมันมีเท่านี้เลย
นี่ขนาดจดมาเองยังอ่านไม่ออก
เมื่อกี้เมาส์นานไปหน่อย
เหงื่อเหงื่อออกน้ำตาไหลหายหมดเลย
หายไม่ขอขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหมคือด้วยความที่ว่าชาลอตบอกว่าธีมสีขาวใช่ไหมและด้วยความที่ว่าเราอยู่ด้วยกันนานเกินไป
อ่า
มันกลับกลายเป็นว่า
อันนี้ไม่ได้นัดกัน
ใส่เป็นสีชมพูทุกคนเลย
นี่พูดตามตรงว่าไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้บอก
เลย
เลย
เพื่อนเลยว่าจะใส่สีชมพู
ไม่ได้รู้เลยว่าธีมสีอะไร
บอกทุกคนว่าธีมสีขาว ซึ่งวันนี้มองแล้วเหมือนงานบุญเลย
สาธุเก้าเก้า
รับบุญนะสาธุ ขอบคุณนะคะที่ทำตามกติกาแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้รู้ว่า ฉันจะเก่งแค่ไหนก็มีพวกเธอรู้ดีอยู่เสมอ
จริงนะอันนี้ไม่ได้นัดกันนะ ทุกคนมาชมพูด้วยกันแบบด้วยความบังเอิญมากจริง
ความบังเอิญมาก
แล้วสีบัวนี่สีอะไร อ่าถ้าไม่รู้นี่พูดที่พูดมาทั้งหมดตรงนั้นคือ
สีชมพูนี่แหละ
ใช่เก่งมากค่ะ
มันไม่มีสีที่ชอบ
ชาลอตเคย
ว่า
บอ
บอก
พี่ตอสเหรอ
กว่า เมื่อก่อนเคยบอกว่าไม่ชอบสีชมพู
อ้าว
ใช่เมื่อก่อนเกลียดสีชมพูมาก
ไม่ไม่ชอบมากบอกเลยว่ายังไงคุณจะไม่ใส่สีชมพูเด็ดขาด
แล้วยังไงต่อ
คือวันเกิด
มันก็เปลี่ยนแปลงกันได้ป่ะ
เราเปลี่ยนแปลงกันได้
จริงๆนี่วันเกิดเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้
แหมเพื่อนอะพอเข้าใจได้นะคะ
โอ้โห
แต่พิธีกรนี่คือ
ต้องแคสมาเลย
โทษนะโทษนะ ส้มเช้ง
อะไร อย่าหาแกงชาลอตอ่าแน่นอนครับและนี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับสำหรับครอบครัวของชาลอตนะครับกับทีม Miss Grand Thailand อ่าขอบคุณมารีมานะครับไฮดี้ขอบคุณชมพูแล้วก็หนูดีด้วยอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนพักผ่อนกันก่อนดีกว่า เพราะว่าการแสดงต่อไปก็พร้อมแล้วและเราตอนนี้นะครับการแสดงชุดต่อ